วันนี้นะครับผมมายื่นปปชเป็นกรณีนะครับที่สวรทรงเองนะครับทำผิดด้วยกันอาจจะเป็น2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องของการยื่นบัญชีสิเพชรนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนอาจจะทราบไปแล้วว่าผมจะมีการแถลงข่าวนะครับว่าคุณอุปกิจเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเป็นสวแล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ผมอภิปรายนะครับใน าตรา1ข้อ2ของรัฐธรรมนูญเนี่ยว่าบัญชีทรัพย์สินที่มีการแจ้งตอง่อกปชว่ามีการขายนะครับอารโรรีสอร์ตนะครับมันไม่เป็นไปตามที่ยืนย่นนะครับเพราะว่าปรากฏว่าอาร์โรรีสอร์ยถูกขายจริงๆนะครับในปี2563เป็นการขายต่อคุณพันลุงหรือคุณเอ็ดดี้นะครับซึ่งเป็นคนที่สังคมทราบดีนะครับว่าเป็นหนึ่งในเจ้าพ่อการันรายใหญ่ เฉพาะธน์ออนไลน์ครับดังนั้นเนี่ยนะครับหลักฐานที่ผมรวบรวมมาวันนี้นะครับก็จะเอามาเสนอนะครับส่งขอให้กับทางปปชเพื่อให้ทางปปชเนี่ยได้มีการดาเนินการตรวจสอบต่อไปและหากพบว่ามีความผิดจริงนะครับทางผูุ้ือผูกนะครับก็จะถูกลงโทษนะครับด้วยอัตราโทษสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแต่มากไปกว่านั้นก็คือผู้อุปกจะต้องพ้นจากตำแหน่งการเป็นสวและจะถูกตัดสิทธิ์การลงต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของเรื่องแรกนะครับที่ผมได้มายื่นในวันนี้นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีเรื่องที่2เป็นเรื่องของความผิดทางจริยธรรมนะครับเนื่องจากว่าตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าสวาจะต้องไม่มีการฝักใฝ่ทางการเมืองนะครับจะต้องเป็นกลางทางการเมืองนะครับไม่อยู่ภายใต้อานัตของพรรคการเมืองใดๆนะครับซึ่งเมื่อรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แบบนั้นนะครับ ผมมองว่าการที่คุณอุณปกิจนะครับได้มีการดาเนินการนะครับให้เอาที่ดินของตัวเองนะครับเอาเอ่อ อาคารน,นะครับที่ส,สร้างที่ตั้งอยู่บนที่ดินนั้นนะครับให้พักการเมืองนะครับได้ใช้ซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้ผลห,หลักฐานอะไรนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีการเช่าอย่างถูกต้องหรือไม่ผมเชื่อว่าการกระทาดังกล่าวนะครับมันเป็นการกระทําที่ขา,าดความเป็นอิสระของสวงนะครับแล้วก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญที่ทางสวงเนี่ยจะต้องไม่อยู่ภายใต้อาดัตใดๆนะครับผมเชื่อว่านี่คือการนำไปสู่การเพื่อประโยชน์ต่อพักการเมืองก็คือรวมไทยสร้างชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับวันนี้การมายืดของผมนะครับผมก็บอกว่ามันน่าจะขัดต่อจริยธรรมนะครับซึ่งถ้ามันมีความผิจริงนะครับทางสอองก็จะต้องออได้รับโทษนะครับตามมานะครับตามที่ตัวในเรื่องของจริยธรรมซึ่งใช้บังคับเอาไว้กับทั้งสารัฐธรรมนูนะครับองค์กรอิสระซึ่งในที่นี้เนี่ยให้เอามาใช้กับทางบุติสมาชิกด้วยนะครับ